อะไร
เสียงอะไรอ่ะได้ยินปะ อุ้ยข้างบนพี่มันมาแล้ว
ไม่ได้ยินนะ เอาไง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 
จุกเสาพี่ พี่ระวังระเบิดพี่ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ดูดิ
พร้อมถอยเอา
พี่ โอเค
เห็นพี่ไง
พร้อมยังพี่
พร้อมเสมอแหละไป
เย้ไปเลยว่ะ โอ้ฮะ โอ้โหนี่เหมือนคนพยายามจะเผ็ดแล้วก็จะพยายามจะผิวความเผ็ดออกจากปากอะฮะเสียงเนี่ย
แน่นอนแล้วพี่เผ็ดพี่ต้องเป่าแล้วลมผ่านมันได้เย็น
อ๋อเพราะพี่มันแซบแซบฮะดาวต่อไปดาวหิมะชื่อเรนพร้อมนะครับครับทุกท่าน
ก็มึงหลอนเอา
เฮ้ยบอกว่าเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่
มันเกี่ยวอะไรกับถามเลยนะ
ไปนะ Let's go เชียร์มาแล้วว่ะ New Mission
เอาไม่ ลองเล่นเกมนี้คนเดียวแบบไลฟ์ไปด้วย
ไม่ได้พี่น่ากลัว
ทำไมวะอ๋อ
ไอ้เหี้ย ฮะฆ่า monster พี่ quest
โอ้โหตามที่ต้องการเลยว่ะ
กระโดนฟ้าผ่าพี่
เรื่องข้าวน้ำตาไว้ใจผม
ไอ้ เรื่องฆ่ามอนแต่ไม่เคยตายเลยพี่
เอาไปฉายไป
พี่ระวังมันบันทึกเสียงเราอะไรนะ
เอาไปฉายเอาปะ ไปฉาย
เอามาดิพี่ มันพร้อมที่จะทิ้งตลอดอยู่แล้วพี่ไฟฉายอะ เข้าใจปะ
ไม่เท่าไหร่ก็ด่านะ
ไฟฉายแบบใช้แล้วทิ้งโอ้โหมีทางนำให้
ช่วงแรกมันจะปล่อยให้เราฟาร์มไปอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็ใช่ที่เราทำอ่ะช่วงแรกปล่อยเราฟาร์มพอผ่านไปยังไม่ยอมมา
แล้วพอเราเริ่มสบายใจเราก็จะลึกขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วมันก็จะถาโถมประมาณ3-4ตัวพร้อมกัน
ไอ้นี่มันเล่นกับความสบายใจคนเล่นนี่หว่า
เออ
เฮ้ย เกือบแล้วเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
วนซ้ายก่อนนะ
โอ้เสียงระเบิด ถ้าพี่ตูมขึ้นมา
เจอกับดักเลย
ผมก็ไม่วิ่งตามนะเฮ้ยพี่กองของขวัญพี่พัดได้ไงเนี่ยโอ้โห
พี่ให้กองเก็บล้อ
อ๋อ หาดูดีๆพี่โอ้โหมืดชิบหายเลย
ขออนุญาต speedrun เด้อ
โอ้แน่นอนพี่
เย็ดแม่ทางตัน
อ๋อนั่นแหละอนาคตเรา
โอ้โหไอ้เหี้ยล้างไม่ดีละ
แหมลางไม่ดีอีกแล้ว
อ๋อไม่เห็นมีเหี้ยเลยวะโดนหลอกวะนะ
พี่ลองเดินไปเรื่อยๆพี่ skin พี่ตูดขาดมาแล้วอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยสีมันน้ำตาล
จะกินพี่ตูดขาดแล้ว
เอ้ย <laughs> ซานตาคลอสตูดขาดพี่เคยได้ยินตำนานนะ
ทำไมฟังนานๆนี้ที่ไหนวะ
ทางไหนอะ
ทางนี้ยังไง
เอ๊ะห้องครัว
เฮ้ยมันไม่มีของ drop เลยวะ อ้าวมันเชื่อมกัน
ใช่ปะ เฮ้ย ปกติมันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้นะ
เขาแบบโอ้ยไม่มีของ drop เลยอ๋อไม่หรอ
โอ้ล็อก
ล็อกอีกเอ้ยของอยู่ข้างในไอ้สัตว์
ดูได้ไง
ก็มันสแกนเจอ
อ่ะมันสแกนผ่านได้ด้วยนะ
เออพี่สแกนผ่านแล้ว
ผมว่าน่ากลัวละ
ว่าเราบัดซบแล้วเอาไม่มีกุญแจไอ้เหี้ย
พี่ธนาไม่มีอะไรพี่
ไอ้ของมันอยู่ข้างในไอ้สัตว์แล้วมันก็จะหมดแล้วอะ
พี่ปัญญาเรามีกุญแจไหมเหรอ
ที่มันไกล
เออว่ะเราข้างบนดีกว่าพี่ ไปเรามาตีหุ่นพี่เราไม่ได้มา
ไอ้แล้วประตูนี้ล็อกอีกก็ตัวใครตัวมันเลย
พี่ประตูมันไม่ล็อกหรอกข้างบนอ่ะเชื่อผมเชื่อเลยว่ะ
โอเค
แหม ระวังนะพี่
เชื่อครั้งแรกเลยที่เข้ามาเราไม่ได้ของสักชิ้นอ่ะ
พี่เราได้ไปแล้วหนึ่ง เอ๊ะน่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เราได้ไปแล้วหนึ่งอันกล่องของขวัญ
เราได้ด้วยเหรอ อ๋อโหของดีซะด้วยดิ
สุ่มออกมาได้ปืนปุ้งปังปุ้งปังโป้ง
แต่ต่อให้เราไม่ได้เราแบบได้ปืนกระบอกหนึ่งก็คุ้มอยู่นะอยู่
ใช่ น่าจะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องใช่ปะ
เออเดี๋ยวเราอยู่จนได้เลยนะ
อ๋อ
ออมไม่เห็นมีที่อะไร drop เลย
พี่
เกม bug ป่ะน่ะ
มันไม่มีอะไรด้วยซ้ำ
อะไรอ่ะข้างบนไม่มีหรอ
ใช่ งงปะ
ออมกับยาดิอ่ะ
พี่500เราพี่
เฮ้ย เฮ้ยไง
เฮ้ย76 บาทไอ้เหี้ยปกติต้อง100ดิไอ้เหี้ย
ต้องกลับยานแล้วออม
พี่เสียงใครเดินมาพี่
มีเสียงเราเลยน้องไม่ร้อนเขาร้อน
พี่ มันมีเสียงอะไรเดินด้วยเมื่อกี้
ออมกลับยานด่วนเลยออม
ได้
ต้องรีบแล้ว
นี่คือมันไม่มีทางไปต่อ
ไม่มีแล้วนอกจากประตูล็อกอ่ะ
โอ้
พี่เหนื่อยมากเลยว่ะ
พี่เหนื่อยมากที่เจอด่านแบบนี้
ออมวิ่งกลับไปก่อนเลย
พี่ วิ่งกลับไปก่อนเลยเพราะพี่จำทางไม่ได้ฮะ <laughs> ไอ้
ไม่ใช่หาเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ครับพี่โหระดับผม
ออมวิ่งกลับยานไปก่อนเลยออม
จำทางมือหนึ่งของโลก
มันไม่เจ็บใช่ปะ
ไม่เจ็บแต่ตาย
ออมไม่จริง
โอ้ย
ตายปะ
พี่ทางขวาเราไปอ่ะ
ไปหมดแล้ว
อ้าว ต้องกลับยานเลยดิ
อ๋อ
ใช่ปะ
พี่ฝ่าเอากลับเลย
พี่ เอ้ยกูเริ่มกลัวแล้วว่ะ
อ๋อโชคดี
พี่มีอะไรปะพี่อะตัวที่มืออะ
นี่ไปฉาย
แล้วพี่จะทำอะไรพี่ระหว่างเนี้ย
ที่อยู่ที่นี่ที่สำรวจข้างล่างเผื่อยังไม่ครบ
อ๋อ โชคดีพี่
เอากุญแจไปด้วยนะ
ไม่เอา
ไว้
<laughs> เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยโอ้โห กูเริ่มกลัวแล้ววะ กลัวอะไรบางอย่างเอ๊ะ พายุหิมะ โคตรแรง ที่มันจะมีหิมะตลอดเวลาแบบพายุอ่ะ หนักชิบหายเลย <laughs> เหี้ยเอ้ยเข้าไปไม่มีอะไรเลยอ่ะ หัวจะปวดว่ะ เฮ้ยได้โคมไฟ เออ ทุกอย่างปกติดี แล้วอาร์ตมามอนกูล่ะโอเค เหมือนจะหยิบของได้เพิ่มด้วย ตอนนี้เราขออนุญาตชาร์จแบตแล้วเราไปต่อ เพราะว่าแม่งมีห้องที่ล็อกอยู่ต้องใช้กุญแจ เอ๊ะ ไม่ใช่บ่าย 3แล้ว คือเรายกของนานไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ผมแม่งนับเป็นด่านที่น่ากลัวมาก กูพูดจริงๆ แม่งน่ากลัวในชีวิตที่แบบ โอ้เสียวตูดว่า พี่อาร์ตพี่ ฮัลโหลผมอยู่หน้าทางเข้าได้ยินไหมพี่ พี่อาร์ต พี่อาร์ตพี่ พี่อาร์ตพี่
ฮัลโหล
ตายยังพี่เฮ้ย
พี่ไปเจอห้องลับเฮ้ยอะไร
เสียงอะไรอ่ะได้ยินปะ อุ้ยข้างบนพี่มันมาแล้ว
ไม่ได้ยินนะ เอาไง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 
จุกเสาพี่ พี่ระวังระเบิดพี่ตีนพี่อ่ะ
มันตามค่ะ
มันไม่ตามมันออกไปทางขวา
ลูกสาวได้ปะ
ระวังมันยิงพี่ พี่ค่อยๆตี
อ๋อมันไม่พังไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่พัง
ไอ้เหี้ยแล้วผมตายเลยพี่ผมวิ่งมาชิดตัวมามันต้องตีลูกตามันพี่ ไอ้เหี้ยกูแบบ what เมื่อกี้เดินเข้าไปใกล้ๆกูยังไม่ทำอะไรเหี้ยอะไรกูตาย
เหี้ย
ฮะขี้เกียจที่สุด what the fuck
เชี่ยมันไม่ตายอะพี่สามีโอกาสตี3 ครั้งนะเมื่อกี้
ไปว่ะของเหลือ0 บาทสติเริ่มไม่ดีหรือเปล่าดีแล้วสภาพเรางี้ใช่ไหม
<laughs> ดีไม่ดีไม่รู้อะเริ่มพูดคนเดียวแล้วคิดว่าไงวะ
อ๋อพี่ ผมว่ามันน่ากลัวว่ะพี่ การที่เราแยกกันไปคนละทางอะใช่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใคร
ใช่ เงียบ <laughs> พอแยกแล้วแม่งพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ที่คุยกับเรา อ๋อเออไอ้เหี้ยแม่งพูดเก่งด้วยดิ
เหี้ยปกติเห็นพูดน้อยเหี้ยพอแยกกันเท่านั้นแหละแต่พูดไม่หยุด
ไอ้ เหี้ย
แต่พูดคนเดียวไม่ตอบกูด้วยนะไอ้เหี้ย
น่ากลัวพี่ เดินไปเรื่อย เฮ้ย
เราถึงโควต้า
ฮะเราถึงโควต้าแค่อันเดียวนะ
เราอย่างชิวอ่ะ
พี่ เราเพิ่งได้อันเดียว กูไปทางไหนดีวะ ไอ้เหี้ยไฟฉายกูหายกูลืม โอ้ my god
เดี๋ยว
พี่
อยู่ไหนอ่ะไม่ตอบกูละ
ผมอยู่นี่พี่พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ยอมพากูหล่อนะไม่ยอมตอบ
พี่ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
เออโคตรมืดอ่ะ
ก็ไม่ถึงโควต้าละ
พี่ถึงเนี่ยห้องเก็บของพี่โอ้โหล็อกอยู่ไอ้เสีย
จัดละ
มีกุญแจปะ โอเค มันเปิดอยู่
มันเปิดอยู่แล้ว
พี่ผมรู้ผมช่างไฟระดับตำนานพี่
แต่เมื่อกี้พี่เกือบตายเลย
โดนอะไร
ที่พี่เดินไปตรงนั้นแล้วแบบมีกับดักระเบิดอยู่ข้างเดียว
ใช่เหรออ๋อ ไอ้เหี้ย
ยี่เมื่อกี้ลืมแล้วมีกับระเบิดพี่เดินไป
เหี้ยแล้วแอบพอดีด้วยดิ
อย่าเอาทักอะไรไหมก็เหยียบไปแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ของเยอะซะด้วยไอ้เหี้ยใช้ไม่หมดเลย
นะโควต้าพอดีอะพี่200อะ
โควต้าในโลกไหนนะ หมดแล้วไอ้ฝั่งเดียวใช่ไหม
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
หรือเปล่า
น่ากลัวว่ะ แถวเนี้ย ไปพี่
เออน่าจะก๊อปเสียงนี้ออกไปแล้ว
เฮ้ย มันคงไม่เอาหรอกมันคงรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ย แปลกๆว่ะ มันมีทางอีกป่ะตรงกลาง ใช่ป่ะ
นี่ เฮ้ยประตูหน้าเข้าจัง
พี่ ผมเจอของดี
พี่ก็เจอของดีเป็นตัวเลย
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ดูดิ
ออมถอยออม
พี่
เราโดนดักแล้วเก็บของ
ผมไม่โดนสักทีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เอาไม่ให้ตายเลยป่ะพี่
ไม่ใครจะรอดอ่ะวิ่งอย่างไว
อ๋อ ไปดีกว่า ลุมตีกันได้พี่เอาจริงๆป่ะพี่มีพวกป่ะ
ไอ้ประตูนึงปะ
เออว่ะใช่ เออ ไม่งั้นโควต้าเราไม่ถึง
ไปยังไงอ่ะ
ไปเก็บของอะไรพี่มันต้องไปตามท่อนี่ป่ะด่านเนี้ยหรือว่ามันคนละด่านวะ
ด้านนี้จำไม่ได้วะ
ออกมาคนละด่าน
น่าท่อตรงนู้นน่ะน่าจะเหมือนกันหรอ
เออใช่เพราะตอนนู้นเราเดินไปทางนู้นก็ไม่เจอ ตอนนี้เก็บของทุกเช้า หอมอุ่นจากเตา20 บาททำเหี้ยได้ เดี๋ยวนะ โอ้โหต้องการ400 บาท
ใช่
พี่
อย่างน้อยอันนี้ก็ต้องได้300อ่ะด่านเนี้ย
นี่นะ300
ได้100แล้วเดี๋ยว 200ไปหากันดีกว่า
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เอียบ่ายโมงแล้วสัตว์ตายหงตายหาหรอ
ไอ้ เนี่ยเราอาจจะเป็นด่านหน้ากันนะที่ได้300อะใช่ป่ะ แหม
เออว่ะ
ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ว่าตานี้เราอาจจะแพ้เลยไอ้เหี้ย
ขึ้นไงวะ
เฮ้ตามมาวะ ระดับมือโปรแบบ professional น่ะอย่ากระโดดให้ดู
เนี่ยพูดเหมือนตานั้นที่มึงพากูหลง4-5 รอบอะ
พี่
พูดเหมือนกันเป๊ะเลย
ผมเป็นโค้ชเลยพี่ตาเนี้ย พี่มันขึ้นไม่ได้พี่
เหมือนจะวนกลับมาที่เดิมนะพี่วะ
มันขึ้นไม่ได้เชื่อผมปะ
มันขึ้นได้เหรอใช่พี่ตามพี่มา
มันจะขึ้นยังไงวะ แปลกๆวะ ฮู้ <laughs> พี่มันขึ้นไม่ได้พี่
ขึ้นไงวะ
มันไม่มีบันได
ช่วยมันขึ้นยังไงวะด่านเนี่ย
มันไม่มีที่กระโดดขึ้นท่อด้วยซ้ำ ผมบอกเลย
นี่ปะ
ไม่อะ
มีทางนี้ออกมาเนาะ
นี่ผมว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกวะ
นี่ด่านนี้ขึ้นไม่ได้
สิ่งที่เรียกว่าอย่างนั้นอะผมกลับยาอะไรเงี้ย ไม่อยู่แล้ว วิ่งอะเจ้า ขอให้โชคดีนะฮะ ซึ่ง ส่วนกูนะโชคกันเอ้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกันแล้วกัน นี่ทำไมมอดนี้มันถึงดูจอไม่ได้วะ เดี๋ยวเขายังหาเลยพี่ เดี๋ยวพี่สองแล้วเปลี่ยน กูแปลกๆแล้ววะ
อ๋อ
พี่
ฮะ
ว่าพี่แปลกๆแล้ว
ไม่มีทางขึ้นท่อเลยซ้ำไปอ่ะ
ใช่พี่ไปหาแหละมันไม่มีพี่
ที่มันไม่มีทางขึ้นนะแบบ
มันคนละด่านกัน
โดนเกรียนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตาหน้า300เลยเชื่อผมปะ
โอ้ชิวอยู่แล้ว 300ไม่ได้หายากหรอก
ได้ ไปเลยว่ะ
350ด้วยดิ
โอ้โหโอ้สบายโอ้โหมีเยอะกว่านี้ปะ
แต่ speedrun เลยพี่ตั้งใจเล่นเลยให้ speedrun เลย
ได้เปิดหาคีสังเกตใช่ไหม ไอ้อะ
แต่
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.